มีคำอธิษฐานที่โบราณอาจารย์ท่านได้รจนาไว้นะครับซึ่งถือว่าเป็นคำอธิษฐานเก่า เป็นของเก่าแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับความว่า สิทธิกิจจังกิจอันใดควรชอบได้ประกอบก่อสร้างกิจนั้นอย่ารู้ร้างลุได้ดังประสงค์เถิดนา สิทธิกัมมังการใดหฤทัยปองฉลองพระเดชเจ้าล่าอย่าเริดอย่าโรยช้าสิทธิได้พันพลันเถิดนา สิทธิการิยะตถาคโตสัพพัญญูตรัสรู้จบมารสยบหลีกแล้ว ขออุปัตถวันตรายแคล้วคลาดพ้นภูลเกษมเลนา สิทธิเตโชชโยนิจังเดชเรื่องปรากฏผู้ทรยศปองร้ายจงคันไลแผกพ่ายผ่องพ้นภัยพานเถิดนา สิทธิลาโภนิรันตรัง ลาภสิ่งอันใดๆจงหลั่งไหลหล่อล้นดังหนึ่งท่อทานท้นอย่าสิ้นสูญสุดเลยนา สัพพสิทธิพระวันตุเม ขอพรศัพท์จงประสิทธิ์แด่ข้าพุทธเจ้าอย่าช้า ให้สำเร็จดังข้าพร้องพร่ำชะนี้เถิดนา